สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะมาตัดผักโหระพานะคะ แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยเนาะว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พืชผักที่บ้านเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านหน้าร้อนกันมาแบบโอ้โหหนักหน่วงเลยค่ะทุกคนต้นพืชของต่ายก็เหี่ยวไปหลายต้นนะคะ แล้วตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ มีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำแล้ว แล้วของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตพูดคุยกันค่ะ โหระพาเนี่ยแต่จะตัดดอกออกไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกแล้วต้นเขาเนี่ยจะแก่ค่ะ นี่ตัดไปเลย ใครที่ปลูกพืชปลูกผักคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ว่าที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างไรใบยังแบบชูตั้งแข็งแรงดีนะคะอ่าเดี๋ยวต่ายจะเน้นตัดตรงที่ออกดอกก่อนแล้วกันนะ เนี่ยค่ะ ถ้าออกดอกแล้วเราควรจะรีบตัดค่ะเดี๋ยวก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยเนาะ เรากินเองก็ไม่น่าจะทันค่ะ ของต่ายช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ต้นพืชต้นผักเหี่ยวไปหลายต้นเลยค่ะ อันนี้คือแบบ โอ้โห ต้นเขายืดยาวมาสูงมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยืดยาวมาเยอะเลยทุกคน อ่า เดี๋ยวต่ายก็จะตัดออกนะคะ ให้เขาได้เกิดมาใหม่เนาะ ตรงไหนที่มีดอกเดี๋ยวก็จะตัดออกไปเลยค่ะนี่ค่ะ โหระพาเนี่ยยังอยู่ดียังอยู่แข็งแรงเลยนะคะ ผ่านหน้าร้อนมาอย่างโชคโชนนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่ค่ะทุกคน ของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตกันได้เลยนะคะตัดมาแล้วค่ะ เราก็เอาแต่เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ เอาแต่พอทานค่ะ ทำได้หลายเมนูนะคะ สำหรับโหระพาเอาไปผัดฟักทองก็ได้นะคะ หรือต้มแซ่บก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ไว้พูดคุยกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ